ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง n e x t Gear Review ที่ซึ่งพลังมาพบกับความจริงและทุกการรีวิวขับเคลื่อนด้วยความหลงใหล หากคุณเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะที่นี่เราลงลึกทุก detail ของรถยนต์แบบไม่มีการอวยเกินจริง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถกระบะที่โดดเด่น เป็นตำนานและพร้อมลุยทุกเส้นทาง นี่คือ Toyota Tundra ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดาแต่มันคือการพลิกโฉมใหม่ทั้งหมดของรถกระบะระดับเรือธงของ Toyota ไปดูกันเลยว่าทำไมมันถึงเป็นรถที่น่าจับตามองในปีนี้ ภายนอกและดีไซน์ Toyota Tundra 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่บึกบึนดุดันและดูล้ำสมัยยิ่งกว่าที่เคยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบเรียงแถวและเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมให้ความรู้สึกถึงพละกำลังตั้งแต่แรกเห็น ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็น TRD Pro ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง Capstone สุดหรูหรือ SR5 ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ทุกรุ่นมีลายเซ็นเฉพาะตัวล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ 18 ถึง 22 นิ้ว และเพิ่มแผงใต้ท้องรถกับบังลมเพื่อช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ และลดการต้านลมเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันได้อย่างชาญฉลาด เครื่องยนต์และสมรรถนะ ใต้ฝากระโปรงของ Tundra ใหม่คุณจะพบกับเครื่องยนต์ iForce และ iForce Max ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ขนาด 3.5 ลิตร V6 โดยรุ่น Max มาพร้อมระบบไฮบริดที่เพิ่มพละกำลังได้อย่างยอดเยี่ยม รุ่น iForce ให้กำลังสูงสุด 389 แรงม้า และแรงบิด 479 ปอนด์ฟุตส่วนรุ่น iForce Max Hybrid มอบกำลังถึง 437 แรงม้า และแรงบิด 583 ปอนด์ฟุต ซึ่งถือว่าแรงที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้ มากกว่ารุ่นไฮบริดของ Ford F150 เสียอีก ความสามารถในการลากจูงสูงสุดอยู่ที่ 12,000 ปอนด์และรับน้ำหนักบรรทุกได้ราว 1,900 ปอนด์ซึ่งขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และตอบสนองได้ดีไม่ว่าจะใช้งานแบบใดก็ตาม คุณภาพการขับขี่และระบบออฟโรด Toyota เปลี่ยนมาใช้แพลตฟอร์มใหม่ TNGAF พร้อมกับช่วงล่างหลังแบบ Multi-Link ซึ่งแทนที่แหนบแบบเก่าส่งผลให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นมาก และควบคุมได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเมื่อวิ่งบนถนนที่ไม่เรียบ สำหรับสายลุยรุ่น TRD Off-Road และ TRD Pro มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนฟอก แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ระบบควบคุมการไต่เขา Cruise Control และโหมดการขับขี่แบบต่างๆ ที่ช่วยให้คุณสามารถลุยทางดินหรือภูเขาได้สบายๆ นี่คือรถกระบะที่ไม่ได้แค่เกิดมาเพื่อถนน แต่มันพร้อมพาคุณออกนอกเส้นทางอย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารและเทคโนโลยี เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับภายในที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน กว้างขวางและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย โดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยคุณสามารถเลือกจากภายในที่เน้นความทนทานแบบรถใช้งาน ไปจนถึงห้องโดยสารสุดหรูที่บุด้วยหนังแท้ ไม้แท้และอลูมิเนียมแท้ จอสัมผัสกลางขนาด 14 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบผู้ช่วยเสียงและรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA จอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และ Head Up Display เพิ่มความสะดวกในการขับขี่ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense 3.0 ใหม่ล่าสุดก็จัดมาให้เต็มทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดบอด ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนและอีกมากมาย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน แม้จะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่แต่รุ่น Hybrid i-FORCE Max ให้ตัวเลขการประหยัดน้ำมันที่น่าประทับใจ ประมาณ 20 กิโลเมตร ลิตรในเมืองและ 24 กิโลเมตร ลิตรบนทางหลวงส่วนรุ่นธรรมดาก็ยังคงอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ในตลาด นอกจากนี้ระบบไฮบริดของ Toyota ไม่ได้เพิ่มแค่ความประหยัดน้ำมัน แต่ยังเพิ่มแรงบิดและประสิทธิภาพโดยรวมให้ดียิ่งขึ้น ราคาและรุ่นย่อย Tundra 2025 มีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน SR ราคาเริ่มต้นประมาณ 1.45 ล้านบาทไปจนถึงรุ่น Top Capstone ที่มีราคาสูงถึง 2.7 ล้านบาท ราคาประมาณการในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมานักผจญภัยหรือแค่อยากได้รถกระบะเท่ๆสำหรับใช้ประจำวัน Tundra ก็มีตัวเลือกที่เหมาะกับคุณ บทสรุปคุ้มค่าหรือไม่ แล้ว Tundra ปี 2025 คุ้มไหม คำตอบคือ คุ้ม โดยเฉพาะถ้าคุณรอคอยให้ Toyota ปรับโฉมรถกระบะรุ่นนี้ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ดีไซน์ดุดันเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีแน่นและความสามารถในการลุยที่แท้จริง ทำให้ Tundra เป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับ Ford Ram และ Chevrolet นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะ แต่มันคือการแสดงออกถึงตัวตนว่า Toyota ก็ทำรถกระบะไซส์ใหญ่ที่มีทั้ง สมองและพละกำลัง ได้ไม่แพ้ใคร คุณคิดยังไงกับ Toyota Tundra รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับคุณจะเลือกมันแทน Ford F150 Ram 1500 หรือไม่ มาแชร์ความเห็นกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง n e x t Gear Review และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเด็ดๆ แบบนี้อีกในอนาคต พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และสมรรถนะที่ไม่ธรรมดา นี่คือ n e x t Gear Review ลาไปก่อนครับ